โหยสวยมากหนูยิ้มแม่ปุ๋ยชื่นชมนะหนูยิ้มมีความพยายามมากนี่ค่ะทุกคนหนูแย้มนะคะทำไปได้ขนาดนี้แล้วนะคะข้างในนะคะเป็นสีชมพูอาโชว์หน่อยค่ะ เดี๋ยวดูนะคะสวยมาก
YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาทำกำไลด้วยกล่องทำกำไลนี่นะคะ
นี่เลยค่ะกล่องใหญ่มากๆเลยนะคะ
มาแกะกันแกะแล้วนะคะ
แม่ปุ๋ยซื้อมา1กล่องแล้วก็ให้หนูยิ้มหนูแย้มแบ่งกันทำนะคะ
เพราะมันมีเยอะมาก
ใช่ค่ะเพราะมันมีเยอะมากเลยเรามาแกะกัน
เรามาเปิดกันทำได้ ว้าว
โอ้ย
เราเทใส่ตามใจชอบเลยจะเอาอันไหนใส่ตรงไหนก็แล้วแต่เลย
ใช่ค่ะนี่โอ้ยมันมีกี่ชั้นอ่ะ1ชั้น2ชั้น3ชั้นมี3ชั้นเลยนะคะทุกคนโอ้โห
จัง
จุกๆแบบนี้เลยนะคะ
เอ๊ะ
แล้วของที่เราเขาให้มาเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนมาบอกก่อนนะคะ
ว้าวเยอะมาก
เป็นเรนโบว์เลยค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นสายนะคะที่เอาไว้ทำกำไล
อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะนี่มันมีหลายแบบอุ้ยมันมีเอ็นมีแบบเชือกก็มีหลายแบบนะเป็นเหมือน เชือกแบบด้านๆเชือกมันๆก็มีนะคะแล้วก็อันนี้เป็น
เรามาเทใส่กัน
ลูกปัด ตัว อักษรนะคะ
ว้าว
นี่ก็คือลูกปัดเม็ดเล็กๆนะคะ
เอาชิ้นใหญ่ๆไว้กับชิ้นใหญ่ๆ
แล้วก็เป็นลูกปัดแบบกลมๆค่ะโอ้เป็นจี้ห้อยตัวอักษรนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ลูกปัดรูปดาววงกลมค่ะ นี่เป็นวงกลมใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะนี่เป็นวงกลมลูกเล็กค่ะแล้วก็นี่เป็นลูกปัดไข่มุกชมพูขาวค่ะ
สอนวิธีทำ นี่มันเหมือนกัน
อันนี้เป็นเหมือนสีพาสเทลค่ะเสร็จแล้วก็มีตัว อักษรภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
เอาชิ้นใหญ่ไว้กับชิ้นใหญ่ เรามาจัดก่อนจัด
โอ้อันเนี้ย แม่ปุ๋ยว่าเขาเรียกว่าเป็นเหมือนให้เราอะสลับถักอะเป็นตัวเหมือนช่วยถักเชือกอะ มันจะมีทำเป็นเชือกได้ด้วยนะนี่ไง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 ตรงนี้ไงเห็นไหมเนี่ยมันเป็นคือเชือกถักอะมีวิธีการนี่ไงเห็นไหมคะนี่
จริงด้วย เนี่ย
นี่นี่ นี่ไงเห็นไหมทับไปทับไปทับมาทับไปทับไปทับมาแบบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้ม เรียงลูกปัดทั้งหมดใส่ในกล่องก่อนนะคะ
อันนี้ไว้ด้วยกันนะ
ทาดาหนูยิ้มหนูแย้มนะคะเรียงลูกปัดใส่ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้ไข่มุกกับกลมๆนี่อยู่ด้วยกันเหรอคะมีลูกต่างๆแล้วก็ตัวอักษร
หลายอันต้องอยู่ด้วยกันเพราะมันไม่พอค่ะ
ลูกปัดเล็กๆแล้วมันไม่พอกล่องมันจำนวนล็อกนะคะมันมีจำกัดแล้วก็เชือกเป็นเรนโบว์เลยนะคะดูสิ
ฟังนะคะ วันนี้เราจะเอาไหน
ว้าว
ฟังนะคะยิ้มจะทำอันนี้เลยค่ะง่ายมากแค่นี้เองค่ะ
หนูยิ้มอ๋อนี่เป็นคือเป็นรูปอะไรเหรอคะทำออกมาแล้วกลายเป็นรูปดอกไม้อย่างนี้เลย
ดอกไม้ค่ะ
แล้วหนูแย้มนะคะ โหหนูแย้มจะใช้
ที่ถัก
เอาไว้ถัก แล้วมันจะเกิดเป็นลายของเชือกนะคะหนูย้ำเลือกเชือกอันไหนคะ
ยิ้มใช้สีนี้สีเดียว
สีฟ้าไหมคะ ว้าวสวยนะเนี่ยสองสีนี้ค่ะสวยค่ะ
ยิ้มใช้แค่สีอันเดียวค่ะเส้นเดียว
ของหนูยิ้มใช้สีอะไรคะ
ยิ้มใช้แค่เส้นเดียว
โอเคพอค่ะ เห็นไหมคะ
มันไขว้กัน
1 ค่อยไปหา17แล้วก็2ไปหา18แบบนี้นะคะหนูยิ้มเปลี่ยนนะคะจาก
ต้องหันไป
เชือกนะคะเป็น เอ็น
เพราะมันยืดได้ค่ะ
แบบเอ็นยางยืดแบบนี้นะคะมาดูหนูยิ้มกันนะคะว้าวหนูยิ้มทำดอกไม้ไปได้2ดอกแล้วตรงนี้จะเริ่มทำดอกไม้แล้วล่ะคะหนูยิ้มขา
อ่าฮะ
เรา ก็จะใส่ลูกปัดที่จะทำเป็นดอกไม้สีสวยๆตามใจเรานี่คือใส่กี่ลูกคะเดี๋ยวให้หนูยิ้มแนะนำนะ ใส่ลูกปัดที่จะทำเป็นตัวดอกอะค่ะกี่อันคะหนูยิ้มใส่กี่อันลูก1 4อันแล้วก็เกสรต่อท้ายนะคะอีก1อันเกสรเอาสลับกับดอกไม้นะคะเสร็จแล้ว
สี่ ส่วนกลีบดอกไม้คือสีชมพู
ค่ะ
ส่วนสีฟ้าคือเกสร
ที่แม่ปุ๋ยบอกเมื่อกี้นะคะ
สีชมพูคือกลีบ แล้วพอเราทำอย่างนั้นเราก็จะได้เลย
พอใส่เกสรตรงนี้เสร็จก็ ใช้ปลายนะคะมาวนใส่ ตัวกลีบดอกไม้อันแรกนะคะแล้วดึงออกมามันก็จะได้เป็นแบบนี้ แต่เป็นดอกไม้ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะใส่
ดอกไม้กลีบที่สี่
ตัว กลีบที่4นะคะเสร็จแล้
มัน
ว อุ้ยสวยเลยค่ะหนูยิ้มโอ้ยเห็นชัดเลยหนูยิ้มทำอย่างนี้เห็นชัดเลยสวยมากเลยค่ะ โอ้ ดอกไม้3ดอกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำอีก1ดอกเนาะเป็นสีม่วงนะคะเดี๋ยวให้หนูยิ้มทำเลย
ยิ้มจะทำสักสี่ดอก
โอเคค่ะ
สี่ดอกเพราะว่ายิ้มอยากไปทำแบบนี้
ได้ค่ะ ได้เดี๋ยวมาดูหนูแย้มกันบ้างนะคะหนูแย้มอันนี้หนูแย้มไม่ทำแล้วหรอ
ไม่ได้ค่ะ
หนูแย้มบอกหนูแย้มทำไม่ได้แล้ววันนี้หนูแย้มไม่ทำแล้วหรอ
ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ไม่ได้เหมือนกันสรุปแล้วหนูแย้มกลับมาทำดอกไม้เหมือนเดิมเหรอคะ
อันนี้ที่จริงมันทำได้แต่ถ้ามันมีอุปกรณ์อะไรช่วยหน่อยมันก็น่าจะง่ายขึ้นนะมันต้องทำด้วยกันมันจะง่ายมาก
อ๋อ โอเคค่ะโอเค เดี๋ยวให้หนูแย้มทำดอกไม้ก่อนนะคะ
โอเค
สรุปแล้วนะคะ2คนนะคะทำดอกไม้ทั้งคู่ค่ะ หนูยิ้มทำเสร็จแล้วนะคะดอกไม้กี่ดอกคะเนี่ยทั้งหมดค่ะ
6ค่ะ
6ดอกเหรอคะสวยมากดูสิ1 2 3 4 5ลองเทียบกับแขนหนูยิ้มดู โอ้ยสวยมากหนูยิ้มแม่ปุ๋ยชื่นชมนะหนูยิ้มมีความพยายามมากเพราะ
แต่ยิ้มจะไม่เอาเป็นกำไลยิ้ม
ว่ามันค่อนข้างจะทำมาก
จะเอาเป็นเส้นๆอย่างนี้มันสวยดี
อ๋อจะทำเป็น
แม่ปุ๋ยมัดให้หน่อยมัดตึงๆนะ
แบบเส้นๆเหรอคะ แล้วหนูยิ้มก็จะเสร็จแล้วคะอันนี้เสร็จหรือยังคะ
ยิ้มจะทำอีกเสร็จแล้วมัดแล้ว
ฮะ หนูแย้มทำเสร็จแล้วเหรอ
ยิ้มทำเป็นแหวนค่ะก็เลยเล็กนิดนึงเพราะนิ้วยังเล็ก
อ๋อ อ๋อหนูแย้มทำเป็นแหวนนะคะทุกคนทำเป็นดอกไม้แต่ทำเป็นแหวนนะคะว้าวสวยมาก
ด้านนี้ก็เป็นสีชมพู
ด้านไหนคะข้างในนะคะเป็นสีชมพูเอาโชว์หน่อยค่ะ เดี๋ยวดูนะคะสวยมาก และทุกคนคะ แม่ปุ๋ยนะคะ เริ่มตรงนี้ให้หนูแย้มเดี๋ยวจะให้หนูแย้มทำต่อนะคะเดี๋ยวมันก็จะยาวไปยาวไปลงไปเรื่อยๆทำง่ายมากเลยนะถ้าเราเข้าใจหลักการการทำงานของมันน่ะแม่ปุ๋ยนะคะถ่ายทอดวิชาให้หนูแย้มแล้วนะคะตอนนี้หนูแย้มก็ทำต่อของแม่ปุ๋ยเลยนะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอเธอหน่อยขอเธอหน่อย
ยังเห็นลายไม่ค่อยชัดเจนนะคะเดี๋ยวให้หนูแย้มทำไปเยอะๆนิดนึงนะคะเห็นแล้วเหรอ จริงเหรอ เฮ้ยสวยจริงแน่นมากเห็นไหมตรงนี้ตรงแบบข้อเล็กๆเนี่ยพี่ก้องมองไม่เห็นเลยเนี่ยตอนนี้พี่ก้องยังมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยให้หนูแย้มทำไปเรื่อยๆนะคะ
สวยมาก
ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลย นี่ทุกคนหนูยิ้มนะคะทำ เชือก เป็นลายอีกแบบหนึ่งนะคะหนูยิ้มบอกว่าเหมือน DNA เลยเฮ้ยเหมือนจริงอ่ะนี่ค่ะที่หนูยิ้มบอกว่าเหมือน DNA เลยเหมือนจริงหนูยิ้ม ดูสิเป็นเกลียวเลยตัดมาเส้นยาวๆ1เส้นนะคะแล้วเอาพับทบกันนะคะก็จะได้2เส้น
อ่าฮะ
พอแบบนี้นะคะเราจะใช้2สีก็คือทับกันเสร็จ2สีรวมกันก็จะได้4เส้นแล้วมัด ติดกับอันใดอันหนึ่งนะคะแล้วก็ดึงลงมาวิธีการทำนะคะเราจะใช้1สี2เส้นอยู่ตรงกลางแล้วก็อีก1สี2เส้นประกบด้านข้างแบบนี้นะคะแบบนี้ที่หนูยิ้มกำลังทำนะคะเสร็จแล้วทำไงต่อคะ
เอาอันนี้มาไว้ข้างใต้เส้นนี้
ก็ใช้ เสร็จแล้วทำไงต่อ
ส่วนเอาเส้นนี้มาไว้ข้างหลัง หยิบเส้นนี้
ล้วงมือเข้าไปเพื่อที่จะหยิบเส้นสีขาวเมื่อกี้ที่เราไปพักไว้ตรงนั้นแล้วก็ดึง
แล้วก็เอาสอด
ดึงดึง
แต่เส้นสีชมพูต้อง
นี่
แต่เส้นสีชมพูมันต้องตึงๆนะต้องดึงตรงนี้บ่อยๆไม่งั้นมัน
ตึงๆนะ ถ้าไม่ตึงนะคะเส้นสีชมพูมันจะออกมามันก็จะไม่เห็นเป็นเกลียวอย่างนี้นะคะ
เยอะมัน ก็จะไม่
สวยมาก ดูซิได้เยอะเลยอะโห พอมาขนาดนี้แล้วดูแย้ม จากจุดเริ่มต้นเมื่อกี้แค่นิดเดียวประติ๋วเดียวเองอันนี้คือยาวขนาดนี้เลยนะคะทุกคน
มันจะมีจุดที่พังนิดนึงเพราะว่าหนูแย้ม
แม่ปุ๋ยว่าครึ่งหนึ่ง ถึงแม้เราสลับผิดที่นะคะมันก็ยังคงเป็นเส้นได้อยู่นะคะนี่ทุกคน เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นประมาณลายแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นเส้นเดียวแบบแน่นๆเลยนะคะไม่ขาดง่ายด้วยค่ะสำหรับลายนี้แต่หนูแย้มบอกว่าหนูแย้มขอพักก่อนนะคะเหนื่อยมากค่ะได้ค่ะ
แบบกลมๆ แม่ปุ๋ยก็ช่วยไปเยอะเหมือนกัน
แม่ปุ๋ยช่วยแก้เมื่อกี้มันแบบว่า
หั่น
มันสลับผิดที่นะคะเดี๋ยวไปดูของหนูยิ้มกันบ้าง
ตอนนี้หนูยิ้มทำเสร็จแล้วนะคะนี่เลยค่ะ
นี่เลยค่ะทุกคน
กว่าจะได้นะยากมากเลยนะ
ตัด ตรงนี้ตรงนี้สิตัดข้างล่างนี้ดึงนี้ออก ตัดเลยก็ได้ค่ะโอเคแล้วก็
กว่าจะได้นี่คือยากมากเลยนะเยอะ
เอาออกมา ใช้เวลานานมาก ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วนะคะโอเคแล้วลองเอาแขนมาค่ะแล้วลองอย่างนี้ดู นี่ไงให้ปุ๋ยให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ลายของมัน นี่ค่ะทุกคนหนูแย้มนะคะทำไปได้ขนาดนี้แล้วนะคะเวลาทำออกมานะคะลายมันก็จะประมาณนี้นะคะ แม่ปุ๋ยจะให้ดูใกล้ๆนะคะ
มันก็แล้วแต่สีที่เราเลือกอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะมันแล้วแต่สีนะคะ
ดึงออกแล้วนะ
โอ้วิธีการดึงก็ ดึงได้นะคะออก ดึงเชือกอะค่ะออกมาออกไป เย้ขอดูชัดๆหน่อยเป็นยังไง ลายมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนรูปแบบงูเลยอะ
มัดก่อน
มันก็จะเป็นเส้นประมาณนี้นะคะ อุ้ย ตัดเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยกรรไกร เย้ ในที่สุดหนูแย้มก็ทำสำเร็จนะคะ โอ้ สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้เหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็สามารถไปลอง search ดูนะคะในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะเลยค่ะเป็นกล่องทำกำไลนะคะสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กินขนมก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย